เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในยามดึกนะฮะหลังจากที่ได้ภารกิจนะครับในช่วงกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทักทายเจอเจอกันนะครับผมได้นำเรื่องราวนะถือว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เป็นความประทับใจนะครับหลังจากที่ลุงพลป้าแตนนะครับได้เป็นสะพานบุญนะมีการไปบูรณะนะครับที่วัดบ้านเดื่อนะครับแล้วก็มีช่วงช่วงของการแสดงความรู้สึกนะครับจากในใจไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนนะสิ่งหนึ่งก็คือตามปณิธานของลุงพลป้าแตนก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะครับสิ่งไหนที่ขาดเหลืออะไรนะครับทางลุงป้าก็จะได้มาทำบุญหรือเป็นสะพานบุญต่างๆนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าเรื่องราวนะที่เกิดขึ้นกับลุงป้านะครับแล้วก็การทำบุญต่างๆนะก็มีให้เห็นอยู่ตลอดนะครับซึ่งเป็นบุญที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมชุมชนนะแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ให้ลุงป้าได้เป็นสะพานบุญนะในการทำบุญครั้งนี้และนะซึ่งวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีพี่น้องแม้กระทั่งชาวบ้านเองนะที่บอกว่าก็รู้สึกงงๆว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยมาได้อย่างไรก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งนะฮะที่ทางแอดอนุวัฒน์นะครับก็ได้ให้ทางคุณหนึ่งฤทัยนะหนึ่งฤทัย Channel นะที่ได้พูดนะครับความเป็นมาของเรื่องราวพอพูดถึงในช่วงนี้นะครับหลายท่านฟังแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะกับบุญนี้เป็นอย่างยิ่งบางครั้งบางท่านก็บอกว่าดูกี่รอบนี้ก็ยังร้องไห้นะกับสะพานบุญใหญ่ของลุงพลป้าแตนแล้วก็ซึ้งในคำพูดต่างๆนะซึ่งมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ได้เข้าไปชมนะก็บอกว่ายิ่งฟังความเป็นมาก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มกับบุญนี้นะครับก็ขอให้สายบุญของลุงป้าได้แข็งแกร่งไม่เจ็บไม่จนยิ่งทำก็ยิ่งได้มากขึ้นทวีคูณก็อนุโมทนาสาธุนะก็ดูกี่รอบนี้ก็ยังร้องไห้ตามพี่หนึ่งฤทัยเลยนะนี่แหละเขาเรียกว่าบุญนำพานะแล้วก็ได้ฟังทางชาวบ้านนะพูดว่าไม่รู้จักกันเลยทีมลุงพลป้าแตนมาได้ยังไงก็ยังงงๆพอพี่หนึ่งฤทัยเนี่ยพูดถึงความเป็นมาเท่านั้นแหละนะก็คงไม่มีคำไหนที่จะเหมาะเท่ากับคำว่าบุญนำพาจริงๆไม่รู้จักกันแต่ได้มาทำบุญใหญ่ร่วมกันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งรู้สึกตื้นตันใจแทนทุกท่านและก็ขอกราบ ขอบพระคุณคุณแม่ราตรีชัยสารนะที่ ท่าน ได้ มอบความไว้วางใจนะครับ ให้กับทางลุงพลป้าแตนนี่เป็นสะพานบุญให้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย น้ำตาไหลกราบหัวใจคุณแม่ราตรีสุดๆความรู้สึกตอนนี้ก็คือดีมากๆลุงป้าทำในสิ่งที่ชาวบ้านขาด และการทำบุญแบบนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนักแต่มาวันนี้ เอฟ ซี พอตอมีความสุขและก็รุ่งเรืองกันทั่วหน้าก็ขอสาธุบุญด้วย แล้วตอนช่วงพี่หนึ่งเนี่ยออกมาพูดเนี่ยโหฟังแล้วเนี่ยน้ำตาไหลเลย ผมคนหนึ่งเนี่ย ที่พี่หนึ่งเนี่ยพูดได้ดีมากนะทุกคนมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญน้ำตาแห่งบุญเมื่อทุกคนมีจิตมีใจที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ได้มาเจอกันมารวมกันก็จึงมีวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆท่านขอให้บุญกุศลนำพาชีวิตลุงพลป้าแตนไปพบเจอแต่สิ่งดีๆหมดทุกข์หมดโศกพบเจอแต่ความร่ำรวยสดใส ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ราตรีชัยสารและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้ลุงพลป้าแตนเป็นคนที่มีบุญคู่กัน ขนาดวันเกิดฝนก็หยุดตกพองานเลิกฝนตกแบบหนักมาก และก่อนวันเกิดก็ตกหนักติดมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ มันก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมาก และงานบวงสรวงวันนี้ก็เช่นกันฝนตกหนักพอถึงฤกษ์ทำพิธีบวงสรวงฝนก็หยุดตกฟ้าเปิดสดใสอย่างน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง นี่แหละคนที่มีบุญจริงเชื่อเถอะสิ่งที่ลุงกับป้าได้ทำ จะส่งผลมาหาลุงกับป้าไม่ช้าก็เร็วและอุปสรรคทั้งหลายเรื่องร้ายๆจะผ่านไปด้วยดีแน่นอน ได้ยินจากปากชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็อยากจะกราบงามๆคุณแม่ราตรีสุดๆเป็นพิเศษลุงป้าเนี่ยเพราะว่า เอฟ ซี ติดตามลุงป้ามาตลอดจะรู้นิสัยอย่างไรลุงป้าเป็นสะพานบุญที่ เอฟ ซี ไว้ใจสุดๆไม่มีเคลือบแคลงใจทำดีต่อไปขอให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญลุงพลป้าแตนทุกคนเนี่ยมีความสุขความเจริญในหน้าที่สุขสมหวังทุกๆท่านบุญสร้างโบสถ์สร้างวัดยิ่งใหญ่เหลือเกินขอให้ท่านเจ้าภาพคุณแม่ราตรีชัยสารลุงพลป้าแตนและคณะยูทูบเบอร์ทุกท่าน และพี่น้อง เอฟ ซี จากทั่วมุมโลกที่ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองพบเจอแต่สิ่งดีๆ ลองคิดนะว่าถ้าลุงเขาเป็น คนบริสุทธิ์เนี่ยไม่อยากนึกอยากคิดเลยว่าครอบครัวเขาจะเจ็บปวดขนาดไหนที่อยู่ๆเนี่ยมีคนมาโยนความผิดให้และถูกคนทั้งหลายตราหน้าเรียกว่าจำเลยแค่คิดก็รู้สึกสงสารมาก ถ้าเป็นญาติเราครอบครัวเราเนี่ยโดนใส่ร้ายแบบนี้ เราคงจะทุกข์ทรมานแสนสาหัสทีเดียว ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกประการนะลุงพลป้าแตน โดยพื้นฐานที่ดูลุงมาตอนแกไม่มีอะไร แกก็เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนวัด ซึ่งเท่าที่ช่วยได้ถึงแม้ตัวจะไม่มีอะไรก็ตามคนดีๆตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ต่อให้ต้องเล่นเกมชีวิตแบบไหน แค่เรายอมรับมันแล้วสู้ไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี คุณงามความดีบุญนำบุญหนุนนำทำต่อไปไม่มีสิ้นสุด เอฟ ซี สายบุญอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจขออนุโมทนาบุญความดีทั้งหลายจากผลบุญที่ทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตน จงมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็ขออย่าได้กล้ำกลายเข้ามา พร้อมทั้งสุขภาพที่ดีทุกๆคนทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลุงป้าที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาสามปีนี้ ก็ค่อยเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างเหมือนถูกลิขิตไว้แล้ว และเชื่อสนิทใจว่า ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นกับสายบุญสายยานพญานาคที่นำพาลุงพลป้าแตนเหล่ายูทูบเบอร์สายบุญที่อยู่เคียงข้างลุงป้ามาตลอดและที่สำคัญที่สุดผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่าน การบูรณะวัดบ้านเดือ ในกราบขอบพระคุณคุณแม่ราตรีที่ทำให้บุญเนี่ยบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นมาได้ ลุงพลวันนี้น้ำตาแห่งความปลื้มปิติปลื้มใจ เข้าใจในความเป็นลุงพล นี่คือความรู้สึกจาก พี่น้อง เอฟ ซี นะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาด้วยสายบุญนำพา บุญใหญ่ สะพานบุญกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ราตรีชัยสาร ในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งไปฟังความรู้สึกและก็ความเป็นมาเรื่องราวต่างๆต้องบอกว่าฟังกี่ครั้งดูกี่รอบก็ยังร้องไห้สะพานบุญใหญ่กับลุงพลป้าแตน ซึ้งในคำพูดนี้นะครับ
ก็ ตอนแรกก็พูดไปแล้วนะก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะคะเมื่อเช้านี้เอาจริงๆ คือตื่นมาตีสี่ฝนตกค่ะฝนตก แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าจะหยุดไหมเพราะว่า มองดูฟ้าเลยเหมือนจะทั้งวัน แต่พอทำพิธีทำอะไร ระหว่างทำพิธีก็คือเหมือนกับฟ้าเปิดเลยแดดออกเลยก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ก็ขอบคุณทาง ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ทางกรรมการวัดนะคะแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะคะหลายๆคนบอกว่าลุงพลป้าแตนนะคะทำบุญนะมีส่วนเล็กส่วนน้อยนะคะ อยากจะบอกว่า ทุกๆบาททุกสตางค์เข้าวัดนะคะกรรมการวัดรับรู้ผู้นำชุมชนรับรู้นะคะลุงกับป้าแล้วก็ทีมงานเรามาด้วยใจค่ะเราไม่ได้ ติดตรงนั้นเลยนะคะ ทุกอย่าง ต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้เราได้เป็นสะพานบุญ ทำได้หลายวัดนะคะอาจจะเป็นบางส่วนบ้างห้องน้ำบ้างกุฏิบ้างศาลาบ้างโบสถ์บ้างนะคะก็ เราทำได้ตรงไหนเราก็ทำไปเท่าที่กำลังของลุงพลป้าแตนและก็ เอฟ ซี แล้วก็ยูทูบเบอร์เราทำได้ บ้านวัดโรงเรียนเรายังยึดหลักเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่พานักเรียนมาวันนี้นักเรียนมีทั้งหมดกี่คนนะคะยี่สิบสองคนใช่ไหม นะคะก็โอกาสหน้าเรามาเดี๋ยวจะมีอะไรให้น้องๆนักเรียนด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยด้วยครับผมเห็นผู้ช่วยวิ่งงานทั้งวันเลยนะครับวิ่งช่วยนิมนต์พระวิ่งช่วยทำโน่นทำนี่นะครับไม่ใช่ว่าท่านอื่นๆไม่วิ่งหรอกครับท่านหลายๆท่านก็ช่วย
วันนี้ก็ เว้าภาษาบ้านเฮาเนาะ กะปลาบปลื้มยินดีค่ะก็ขอขอบพระคุณทีมงานของลุงพลป้าแตนค่ะที่ เป็นสะพานบุญให้พี่น้องบ้านเฮาบ้านเดือนเนาะค่ะเนาะที่ได้ มีโอกาสได้บูรณะ วัดบ้านเรือของเฮา เพราะว่าเฮาก็พากันปรึกษาหารือกันอยู่ว่าเฮาสิได้ อ่า เอ่อเงินทางใดที่มาบูรณะโบสถ์ของเฮาเพราะว่า กะทรุดโทรมหลายๆปลวกกะกินหลังคากะสิทะลุยามใดเฮาก็บ่ฮู้กะได้เคยปรึกษากันอยู่ค่ะ กับอ่าก็เป็นบุญเนาะค่ะเนาะที่ว่า อ่าลุงพลป้าแตนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องบ้านเฮา ได้มา บูรณะวัดบ้านเรือกะโอ้ก็เป็นบุญเป็นคุณหลายๆเพราะว่า อ่าโบสถ์อ่าแล้วก็ กำแพงกะ กำแพงกะถล่มอ่ากุฏิกะปลวก กะที่แบบ บูรณะไม่หลายๆอย่างแต่ว่าเฮากะ ได้อั่น สะพานบุญจากทีมงานของลุงพลป้าแตนกับยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะกะเป็นบุญหลายๆกะ กะขอขอบพระคุณนะคะอ่าลุงพลป้าแตนและกะทีมงานทุกๆท่านค่ะที่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องบ้านเรือของเฮาแต่ว่า กะงงคือกันว่าลุงพลป้าแตนมาได้ตั้งใดกะพากันงงๆอยู่กะยังบ่มีคำตอบว่ามาได้ตั้งใด อ่ากะขออนุญาตถามลุงพลได้บ่คะว่ามาได้แบบใดที่ว่าบ่เคยรู้จักกันเลยแต่ว่า ได้มาบูรณะวัดบ้านเดือที่เงินเงินกับว่าได้ว่าน้อยๆค่ะเป็นบ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะกันเนาะค่ะค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับขออีกนิดนึงนะครับเรื่องที่เล่ามานะครับอยากจะรู้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณหนึ่งฤทัยกับพี่โปโป้ครับ นะครับพี่โปโป้เป็นลูกสาว
ก็เรียนทุกท่านนะคะที่นี่ที่ลุงรู้นะคะก็ ซึ้งนะคะไม่คิดว่าลุงจะรับ ครั้งนี้ ตื้นตันนะคะเพราะว่าเราขอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะเพราะว่า ปีที่แล้วนะคะได้ผ่านเข้ามานะคะเพื่อสำรวจวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่เราจะนำ ไปจัดงาน ความรักให้กับลุงพลนะคะพอดีเราก็เลยผ่านมาวัดนี้ นะคะพี่โปโป้ก็เลยบอกว่าหนึ่งเข้ามาถ่ายวัดให้พี่หน่อยเรามาเจอหลวงพ่อนะคะ ครั้งนั้นหลวงพ่อไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะคะเราจะเล่าให้ฟัง หลวงพ่อ ท่าน เครียดนะคะเพราะว่าให้พี่หนึ่งเดินดูวัดนะคะเดินดูวัดแล้วก็ อ่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ต่างนอกเราไม่คิดว่าลุงจะรับ อ่าพอเข้าไปถึงที่ทุ่งนาลุงนะคะเราก็เลยลุงเอาคลิปของหลวงพ่อฝากไปให้ ลุงพลดูนะคะเนื้อหาลุงพล ที่ฝากไปถึง ลุงพลหลวงพ่อบอกว่าติดตามลุงมานานนะคะเรื่องสะพานบุญอะไรเงี้ยนะคะวันนั้นพี่หนึ่งก็ไม่คิดว่านะคะเราจะเป็นตัวแทนสำหรับ ครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็แม่ราตรี นะคะก็พี่โปโป้ ครั้งนั้นพี่โปโป้ไม่กล้าพูดบอกลุงเนาะนะคะ พี่หนึ่งก็ปลื้มใจมากเลยค่ะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะ สร้างบุญใหญ่ให้กับลุงกับป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ของเรานะคะวันนี้ นะคะพูดด้วยใจจริงนะคะวันนั้นสงสารหลวงพ่อมากนะคะก็เข้ามาหลวงพ่อก็อยู่องค์เดียวนะคะกุฏิก็พังปีที่แล้วไม่ได้พังขนาดนี้นะคะ โบสถ์ที่หนึ่งไม่ได้เข้ามาสำรวจนะคะ วันที่ลุงพูดบอกเรานะคะว่าหนึ่งฤทัย วัดอะทุกครั้งเข้าไปเจอกันลุงจะบอกนะคะว่ารับไว้นะแต่ลุงไม่มีเวลานะคะปีที่แล้วลุงไม่มีเวลาจริงๆต้องกราบขอโทษ หลวงพ่อด้วยนะคะหลวงพ่อ พอพี่หนึ่งโทรบอกว่าลุงจะเข้ามาหลวงพ่อร้องไห้ น้ำตาไหลนะคะว่ารักจริงเหรอพี่หนึ่งยังตกใจนะคะว่าวิ เราเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็ อ่าป้าแตนลุงพลนะคะพี่หนึ่งไม่ได้คิดว่าเราจะได้ยินว่าจะมาสำรวจวัดนี้มาดูวัดนี้นะคะก็พูดกับพี่หนึ่งกับพี่อนุวัฒน์ที่วัดดอนสวรรค์นะคะว่าวันที่สองสิงหาเราจะเข้ามาสำรวจวัดนะคะบอกพี่หนึ่งกับพี่อนุวัฒน์นะคะเราก็ไม่คิดว่า เอฟ ซี จะทำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้เห็นนะคะว่าการบูรณะวัดครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีลุงพลไม่มียูทูบเบอร์ที่มาด้วยกันวันนั้นนะคะไม่มีพี่โปโป้แล้วก็ ชาวบ้านทุกคนนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะคะแล้วก็ เจ้าคณะอำเภอ ที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาบูรณะโบสถ์กับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะเป็นครั้งนี้นะคะพี่เห็นว่าเป็นบุญครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีเกิดขึ้นนะคะหนึ่งบูรณะโบสถ์แล้วก็บูรณะกุฏิให้สำหรับบ้านเดือนะคะพี่หนึ่งเป็นคนหนองคายนะคะแต่ไปอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะไม่ได้คิดว่าเราจะมาสร้างบุญครั้งนี้ร่วมกับ YouTube หลายๆคนนะคะพร้อมกับ ลุงพล เอฟ ซี ป้าแตนนะคะแล้วก็พี่โปโป้แล้วก็หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อบุญล้อมพอโทรหาท่านร้องไห้นะคะท่านตื่นเต้น อ่าพี่หนึ่งไม่คิดว่าบุญครั้งนี้จะให้คนทั่วโลกและก็ชาวบ้านนะคะพี่หนึ่งมาเห็นวันนี้เห็นชาวบ้านร่วมมือกัน ตื้นตันมากนะคะพวกเราไม่มีผลประโยชน์ร่วมอะไรกับทางวัดขอบอกทุกคนนะคะว่าผลประโยชน์ทุกอย่าง แม้กระทั่งเงินบัญชีที่แม่ราตรีหรือ อ่าทุกท่านที่ช่วยเหลือการสร้างห้องน้ำหรือกำแพงวัดนะคะผ่านบัญชีวัดหมดเลยนะคะไม่ได้ผ่านบัญชีพวกเรานะคะก็ฝาก ทุกคนขอบเจ้าขอบคุณเจ้าคณะอำเภอและที่ปรึกษาคณะอำเภอโพนพิสัยนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนที่นี่นะคะที่ ช่วยเหลือพวกเราทุกอย่างนะคะไม่ว่าการอยู่การกินนะคะพวกเรามาด้วยใจแล้วก็ทุนทุกอย่างนะคะพวกเราออกเองบางครั้งก็หารกันนะคะอันนี้คือความรู้สึกที่พี่หนึ่งอยากพูดนะคะว่าอยากสื่อให้ทุกคนนะคะไม่ต้องมาจับจ้องผิดยูทูบเบอร์อย่างพวกเราแล้วก็ลุงพลป้าแตนการทำบุญนะคะพวกเราทำบุญด้วยใจมาด้วยใจ ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ของยูทูบเบอร์ที่สร้างบุญร่วมกันกับ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ
เสน สินรินทร์สเตชัน